สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่อง <laughs> ก็จะเป็นกล่องพัสดุนะฮะก็จะเป็น โรงซ่อมนะครับที่สั่งซื้อไปนะครับ แล้วก็ EMS วันเดียวถึงนะครับ ก็กล่องนี้นะครับสั่งไปวันเดียวแล้วก็ได้เลยนะครับเป็น โรงซ่อมในราคา690นะ แล้วก็ ค่าส่งอีก130นะครับ เป็นโรงซ่อมขนาด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ45เซน คูณ30เซนแล้วก็คูณ31เซนนะฮะ กว้างคูณยาวคูณสูง แล้วก็ตัวเนี้ยโรงซ่อมอ่ะผมดูตามสะพานเหล็กอ่ะ เขาจะขายเป็นกล่องก็ตั้งแต่250บาทขึ้นไปนะครับ ถ้ามาเทียบกับตัวเนี้ยที่ผมสั่งในออนไลน์เนี่ย คิดว่าถูกกว่ากันเยอะเลยนะครับเพราะถ้าที่ผม คำนวณราคาไว้ถ้าผมจะซื้อตามแบบเซตเนี้ย ผมน่าจะโดนไปประมาณ1,000 กว่าบาทนะ กล่องเขาก็แพ็คมาตามนี้แกะตามที่เพื่อนๆได้เห็นได้เลย นี่ ก็ซ้อนมา2กล่องนะครับแล้วก็ยัดด้วยกระดาษ นี่ ตามนี้นะโรงซ่อม ไม่รู้ว่าประกอบออกมาแล้วจะเอามาใช้กับตัวหุ่นได้หรือเปล่าหรืออาจจะต้องเสียตังค์ซื้อเพิ่มเพราะผมดูว่าเซ็ตใหญ่เนี่ยเซ็ตใหญ่มันอยู่ที่ราวๆ 2,000 กว่าบาท แต่ว่าก็จะมาแบบ เต็มโต๊ะอะแล้วก็ ตัวเนี้ยก็จะเห็นในทุกๆคลิปรีวิวนะฮะก็จะเอามาใช้ไปทำเป็นฉากนะฮะทำคลิปมา3 ปีแล้วไม่เคยซื้อโรงซ่อมเป็นของตัวเองเลย ก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับจริงๆเล็งไว้นานแล้วเล็งไว้หลายเจ้าเล็งไว้ ทุกๆครั้งที่ไปเดินสะพานเหล็กนะฮะแต่อย่างที่บอกราคามันไม่ถูกใจเลย ซื้อในเน็ตน่าจะถูกใจมากกว่าแต่ในเน็ตปัญหาอย่างนึงก็คือคุณต้อง pre-order นะครับพอคุณ pre-order เสร็จ คุณก็ต้องมารอแต่สำหรับสายที่รออาจจะไม่ประทับใจเท่าไหร่วะ อ่ะนี่หน้าตาถ้าประกอบเสร็จมันจะเป็นตามนี้ ดูจากนี้มันจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นนะครับ8ชิ้นก็ตีซะว่าน่าจะ8กล่องกล่องละ250ในราคาสะพานเหล็กก็เท่าไหร่อ่ะ 1,100 พอดีแต่ว่า เซตนี้690ตีกลมๆก็700นะ มีอะไรบ้างมาดูกัน ลึกลับซับซ้อนเหลือเกินทำไมกล่องมันหลายชั้น <laughs> มีกรีดตรงนี้อีก โอ้เยอะ มี ช่วงนี้น่าจะเป็นตัวเชื่อมต่างๆเนาะ เอาไปก่อน นี่พวกตัวฐานวาง นะครับ ก็8ชิ้นตามที่ได้เห็นตรงหน้ากล่อง4แล้วนะ5 6เฮ้ยมันเกิน8ชิ้นนี่หว่า2ไม่ใช่2นี่ นี่2 4 6 8 9 10ชิ้นนะ12ชิ้น มี12ชิ้นแล้วก็ทุกตัวเชื่อมนะครับ นี่ สรุปมี12ชิ้นนะ อ่ะเดี๋ยวมาลงมือประกอบกันเลยดีกว่า ก็เมื่อแกะออกมานะครับเอามาเรียงนะครับก็จะมีแพ็คแบบนี้6ชุดนะครับที่เป็นฐานแล้วก็กำแพง ตัวเชื่อมนะครับก็มีอีกอย่างละ6ชุดนะครับเป็น6ถุงนั่นแหละ เป็นตัวเชื่อมที่จะมีอีกกี่ชิ้นในแต่ละถุง มีแท่งยาว2สั้น2นะครับ อันนี้ตัวเชื่อมในแต่ละถุง ก็จะมี6ถุง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน น้ำหนักนี่ค่อนข้างดีนะแล้วก็ พลาสติกเนี่ยค่อนข้างแข็งเลย นี่ โรงซ่อม เขาเหมือนมีรูไว้แล้ว <laughs> ให้เราเจาะติดไฟเนาะที่เขาเอาไปติดไฟกันเห็นไหมเนี่ยรูพวกเนี้ย เอาไปติดไฟกันได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไป เล็งทีละรูนะครับเขา mark ไว้ให้แล้วก็เพิ่งรู้นะ พวกนี้อีกนะครับนี่เขามีรูไว้ให้แล้วเห็นไหม แล้วก็ซื้อไฟอาจจะเป็น ไฟคริสต์มาสก็ได้นะ เดี๋ยวผมสั่งไฟคริสต์มาสมา ประดับเพิ่ม เนี่ยเท่านี้ เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมซื้อเซตที่เน้นแบบเอามาทำเป็นฉากอะ่ะผมไม่ได้เน้นเป็นโรงซ่อมหุ่นที่เป็นแบบ ที่จะเป็นพวกทางเดินหรือว่าที่เป็นพวกเครื่องจักรอะไรเงี้ยผมเน้นแค่แบบนี้เพื่อที่จะเอามาต่อเป็น สำหรับไว้ทำรีวิวต่างๆอ่ะเดี๋ยวขอตัวไปต่อก่อนนะ ตัวฐานแล้วก็กำแพงนะครับมันจะมีอยู่2แบบนะครับตามที่ ได้แกะออกมานะครับในส่วนของตัวกำแพงเนี่ย มันจะติดด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัวล็อก นะครับแบบนี้อยู่ จริงๆแล้วก็แค่ติด2ส่วนนี้ลงไป มันก็เป็นการล็อกแบบตัวของกำแพงแล้ว แล้วก็ในส่วนของพื้นนะฮะ มันก็จะมีตัวล็อกนะครับตรงนี้อยู่แล้วก็ต้องอาศัยตัวล็อกตรงนี้ นี่ ติด ลงไป ต้องวางกับพื้น ไม่ถนัด นี่เราก็ได้ทั้งพื้นและกำแพงละทีนี้ในแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยอย่างที่บอกเราจะมีตัวเชื่อม ไอ้พวกนี้เราจะมีตัวเชื่อมของเราอยู่ นี่ ต้องติด แบบนี้นะ นี่ ติดแบบนี้ ใช้ตัวเล็กที่เป็นรูปเหมือนตัวทีเนี่ย ใส่เข้าไปในแต่ละร่อง จะใส่3ใส่2ก็ได้นะฮะแล้วแต่ ทีนี้ ตัวเชื่อมของแต่ละกำแพงนะครับ ด้านหลังเนี่ย มันก็จะมีตัวที่เป็นตัวหมุดที่เป็นอันยาวนะครับ สมมุติว่าเราติดเชื่อม2อันอย่างนี้แล้วนะครับเราก็ใช้หมุดชิ้นยาวเนี่ย เป็นตัวเชื่อม ต้องทำกับพื้นนะ <laughs> ทำบนกลางอากาศไม่ถนัดคร่าวๆนี่คือตามนี้นี่ เอาให้มันตรงกันหน่อย นี่แล้วก็ติดหมุดลงไป เดี๋ยวขอตัวติดจริงจังแล้วนะเนี่ยอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะเดี๋ยวไปติดจริงจังก่อนนะ ปั๊บนี่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวโรงซ่อมของเรานะฮะ ก็จะมีทั้งหมดนะครับในส่วนของที่เป็นพื้น6ชิ้นนะครับ กำแพงอีก6ชิ้นนะครับแล้วมันก็จะเหลือพวก ตัวข้อต่ออะไรต่างๆให้ดูนะฮะ อันนี้ที่ไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอามาติดทีหลังนะครับโดยรวมนะฮะ ชอบมากนะครับสมกับที่ตัวผมเองนะฮะรอคอยกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็มาวางเทียบนะครับกับตัวของ High Grade นะฮะ High Grade นี่จะตามนี้ก็สูงประมาณ นี่ครึ่งหนึ่งนะครับของตัวกำแพงที่เขาให้มาแล้วถ้าเป็น SD ล่ะนี่ SDCS นะครับนี่ ก็จะวางได้ประมาณตามนี้ และเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งมาวางอีกตัวจะเป็น Master Grade นะครับ Master Grade อ่ะถ้าเอา Master Grade มาวางก็จะได้ตามนี้ นี่ ก็ยัง แบบ ไม่สูงเพื่อที่จะพ้นกำแพงอยู่ดีฉะนั้น สองแถวนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าขยายออกมาวงกว้างนะฮะ นี่ก็จะเห็น ตัวหุ่นนะครับแล้วก็ตัวของโรงซ่อม นะ ตามนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีถ่าย insert ที่ดูทีละตัวนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหน ก็ทั้งหมดนะถือว่าพอใจนะครับ คือจริงๆอะบอกเลยว่าอยากได้มานานแล้ว แล้ว ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวก็คงต้องเอาไปพ่นทำสีเอาสติกเกอร์หรือว่า decal มาแปะหรือว่าอาจจะซื้อ decal เพิ่มเติมหรืออาจจะซื้อโลงซ่อมเพิ่มเติมเพราะว่าดูแล้วน่าจะซื้ออีกสักชุดหนึ่ง ก็น่าจะใหญ่พอที่จะเอามาทำใส่ทั้งโต๊ะทีนี้เดี๋ยวพวกคลิปรีวิวเปิดกล่อง speedbuild อะไรเนี่ยก็จะเป็นฉากแบบโรงซ่อมไปแทนแต่ตอนนี้ งบมีเท่านี้ก่อนเดี๋ยวสักประมาณเดือนหน้าหรืออะไรเดี๋ยวอาจจะซื้อมาเพิ่มนะครับแล้วก็ ทำให้มันสมบูรณ์กว่านี้แต่เท่าที่ดูเนี่ย พอใจนะสวยเลยนะครับ ก็ พ่นสีนิดหน่อยปัดๆนิดหน่อยติดสติกเกอร์นิดหน่อยนะก็น่าจะแจ่มพอแล้วนะครับ พลาสติกดีนะฮะหนักนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเล็งไว้ตั้งแต่สะพานเหล็กนะครับแต่ว่าสู้ราคาไม่ไหวนะกล่องละ250คือกล่องหนึ่งมันมีแค่2ชิ้นไงแต่นี่มี16ชิ้นก็เท่ากับ6กล่องแต่ว่า6กล่องเนี้ยในราคา690ไม่รวมค่าส่งสำหรับผมผมถือว่าโอเคนะครับ ทั้งเซตนี้690อ่ะคร่าวๆตามนี้นะครับสำหรับคนที่ริเริ่มอยากจะมีโรงซ่อมเป็นของตัวเองนะครับ ก็สืบราคาแล้วก็หาในเน็ตเอานะครับผมว่าน่าจะ work กว่านะครับเพราะแต่ข้อเสียคืออย่างที่บอกพวกนี้เขา pre-order เป็นรอบๆไงเราไม่เหมือนไปสะพานเหล็กที่ไปปุ๊บแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยต้องรอหน่อยรออาจจะครึ่งเดือนเดือนนึงนะฮะแต่ว่าเวลาส่งมาถึงจากไทยแล้วเนี่ยก็แค่วัน2วันก็ถึงมือเราแล้วแหละโอเค ก็คร่าวๆนะครับตามนี้สำหรับตัวโลงซ่อมนะครับอันนี้เป็นงานจีนนะขอบอกไว้ก่อนนะเป็นงานจีนนะครับผม อ่ะเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คือเป็นการอวดโลงซ่อมแล้วก็คลิปถัดไปจะมีฉากโลงซ่อมแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม